สวัสดีครับ เรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็จะอาจจะกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่พวกเรานะครับ อย่าเพิ่งตกใจกลัวจนเกินเหตุนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ถ้าจะต้องจำเป็นต้องไป สถานที่ นอกบ้านนะครับ และที่สำคัญเราจะเตรียมตัวอย่างไรในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ หนึ่งก็คือเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับ นั่นหมายถึงเรื่อง ความแข็งแรงนะครับ การพักผ่อนเต็มที่นะฮะ การมีวิตามินดี โดยการไปรับแดดอ่อนๆนะครับ ถ้าคนที่มีโอกาสได้ออกกำลังกายกลางแจ้งก็ควรจะ ทำไว้ก่อนช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะห้ามออกบ้านอีกก็ยุ่งอีกนะฮะ ส่วนของวิตามินซีก็ควรจะมีไว้นะครับ เพราะว่าวิตามินซีก็ช่วยลดอาการหรือว่ารักษาอาการหวัดได้นะครับ ยาพารา ยาพาราเซตามอลนะครับ เป็นยาแก้ปวดลดไข้นะฮะ ทานตามน้ำหนักจะดีที่สุดนะครับ ในผู้ใหญ่ทาน หนึ่งเม็ด ห้าร้อยมิลลิกรัม สำหรับ น้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กิโลนะครับ คนที่น้ำหนักอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ สามารถที่จะทานได้ หนึ่งเม็ดครึ่งนะครับ และถ้าคนที่น้ำหนักมากกว่า เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ทานได้ สอง เม็ดนะฮะ ดังนั้น คนที่น้ำหนักเยอะ ถ้ากินน้อยไข้ก็ไม่ลดนะครับ แต่คนที่มีน้ำหนักแค่ ห้าสิบ กิโล กิน สอง เม็ดก็จะเกิดโทษได้ครับ เพราะว่าจะมียาเกินไปอีก ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ ดังนั้นเราควรจะใช้ยาแบบตามน้ำหนักนะครับ สำหรับยาพาราจะดีที่สุดนะครับ และการเป็นไข้จะต้องกินซ้ำ ได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเรื่องของฟ้าทะลายโจรก็ใช้รักษาการไข้หวัด ไอเจ็บคอได้เช่นกันนะครับ และที่จะขาดไม่ได้ก็คือวิตามินดีนะครับ ซึ่งจาก การรวบรวมข้อมูลก็พบว่าคนที่มีวิตามินดีใน ในระดับเลือดนะครับ ที่ มีมาตรฐานนะครับ ก็ จะทำให้ ลดความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ถ้าคนที่มีความพร้อมแล้วมันมี ความเสี่ยงนะครับ ก็ควรจะมี วิตามินดีในระดับเลือดที่มากพอนะครับ คนที่มีการออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ แต่ถ้าไม่มีโอกาสนะครับ ก็สามารถที่จะ ลองหาซื้อวิตามินดีมาทานนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งเม็ดนะ เป็นวิตามินดี ดีสองก็ได้นะครับ วันละหนึ่งเม็ด สัปดาห์ละหนึ่งเม็ดนะครับ เพื่อเพิ่มวิตามินดีในร่างกายช่วงนี้ สำหรับคนที่ มีการออกกำลังกายอยู่แล้ว เดินกลางแจ้งอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นเพราะว่ามีวิตามินดีที่เราสามารถจะผลิตเองได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ ให้ติดตามวางยา ชาแนล ได้ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสื้อใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่น อุบลอุดรน้องคายเธอช่างเลือนลายหลอกได้ถึงยโสธร โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ หลอกจนสุดเขตพวกแฟนแดนอีสาน ใครลุ่มใครหลงพะวงราวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพญาแล จตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ ภูเขียวฝั่งปูนบ้านเข้าวังหมุนไปตามกัน บำเหน็จนรงค์คอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แก่งคอยิ่งร้ายหลอกอายจะจนยับเยิน สาวชัยภูมิให้รู้ใจดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่ หลอกอายให้หลง ใจพะวงราวรานเข็ดแล้วจอมขวัญ สาวงามเมืองพญาแล ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเชื่อใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่น